กขเจ็ดเก้าสระบุรีอายุ ยี่สิบห้า วันเขียวใบฟูแตกกอดี แมลงไม่รบกวน แปลงนาของพี่โรจน์ ใช้ เลดลาวาและใบหยกกับกิ่งทอง อัตราการแตกกอดีไหมพี่โรจน์ดีนะ
พอแตกแตกอยู่ข้างนี้แตกดี
อ่า
แตกดี
แต่ของพี่ปุ่นนะ
ปุ่นก็จะดีทรงดีสวย
สวย
ใบใบไม่ฟูฟ้า
<laughs> เออเมื่อกี้เมื่อกี้เราถอนเราเราเราถอนเคมีกับของเรามาเทียบแล้วนะ ต้นสู้ไม่ได้เนาะ
ใช่ใช่
ของเราต้นใหญ่กว่า
แต่กอดีเลย
แต่กอดีกว่า ใบใบสั้นกว่า
ใบสั้น ต้นแข็ง
ต้นแข็ง โอ้โห อ่าอันนี้หว่านใบหยกไปรอบเดียว กิ่งทองยังไม่ได้ฉีด
ยังยังนะ
ยังยัง พี่โรจน์ซื้อกิ่งทองกี่ลังสองลัง
สองสองลังสองลัง
กิ่งทองไปสองลัง พี่กะฉีด
ใช้ยาว
<laughs> โอ้โห สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ สระบุรี นี่หนองแคพี่โรจน์ใช่ไหม
น้องแค่เนาะ
หนองแคหนองแค อันนี้ของพี่โรจน์ห้าสิบห้าไร่เจ็ดเก้าหมดเลยเนาะ
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
โอเคตอนนี้แปลงนี้ยี่สิบกว่าวัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสลับหน้ากล้องให้ดูครับ อ่าอันนี้หว่านใบหยกไปรอบเดียว กิ่งทองยังไม่ได้ฉีด
ยังยังนะ
ยังยัง พี่โรจน์ซื้อกิ่งทองกี่ลังสองลัง
สองสองลังสองลัง
กิ่งทองไปสองลัง พี่กะฉีด
ใช้ยาว
<laughs> โอ้โห
มันไม่ค่อยเยอะใบมัน
อันนี้ใบน้อยเนาะ
ใบน้อยมัน
ใบน้อยได้ต้น
มันได้ต้น
อันนี้ได้ต้น
ใบเป็นพื้นอ่ะได้ดูแล้ว
อ่า อันนี้ที่หนองแคสระบุรี ผ่านมาวันนี้เลยแวะมาเยี่ยมพี่โรจน์หน่อย โอเค